ชาวเน็ตเทียบการใช้ชีวิต พระเอกตัวท็อปคนนี้กับกันต์ กันตถาวร ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับกันต์ กันตถาวร ที่เป็นผู้ต้องหาดิไอคอนกรุ๊ป ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำพร้อมถูกแจ้ง 2 ข้อหา ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และกระทำผิดพรบท่ามกลางชาวเน็ตแห่ขุดคลิปเก่าๆขึ้นมาพูดถึง วิพากษ์วิจารณ์สนั่น ล่าสุดคลิปกันเองซันนี่ vs กันต์เอง คลิปนี้ไม่ตลกไม่ต้องดูนะ #WatchMeCelebrate2019 ที่เผยแพร่ในช่อง YouTube กันต์ กันตถาวร เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2019 หรือว่าก็คือ 4 ปีที่แล้ว ก็ถูกขุดขึ้นมาพูดถึงกัน ชาวเน็ตต่างเทียบไลฟ์สไตล์ของกันและซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ที่ล่าสุดพบว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่า "ย้อนกลับมาดูการใช้ชีวิตต่างกันมากๆ พระเอกเบอร์ต้นใช้ชีวิตอย่างติดดิน ใช้ของมือสอง ไม่เคยอวดอ้างความรวย ทั้งที่มีเงินมีชื่อเสียง แต่กับอีกคนก็ตามที่เห็นตอนนี้" ทั้งนี้พบว่าเมื่อ 4 ปีก่อน มีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่า "ชอบที่ซันนี่ไม่ติดหรูอะ แต่งตัวโคตรชิล อินดี้มาก หายากมากที่ดาราระดับนี้ใส่เสื้อยืดมือสองตัวละ 40-50 บาท 555 พี่ซันนี่เป็นคนฉลาดหลักแหลม วางตัวเก่ง คนแบบนี้แหละที่คนเขาชอบ หายากมากนะ ไม่แคร์ว่าต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์ นี่แหละไอดอลตัวจริง ซันนี่วางตัวดี น่ารักสุดๆ เป็นต้น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ